สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรนของน้องเฟิร์สนะคะวันนี้มีกิจกรรม International Costume Day ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เฟิร์สใส่ชุดของประเทศอะไรมาเยอรมันเยอรมันทักทายสวัสดีตอนเชา้าเป็นภาษาเยอรมันสิครับ เดีย๋ยวเราไปดูเพื่อนๆกันนะคะว่าเพื่อนๆเ,เฟิร์ใส่ชุดอะไรมาเจอเจดกับปันแล้วนะคะตอนนี้เจใส่ชุดคองชหน้าค่ะแล้วน้องปันก็เหมือนนอ้องเฟิร์เลยนะคะเป็นเยอรมันเหมือนกันเป็นกาแฟกันอีกแล้ววันนี้ชนิดน่ารักมากเลยค่ะเป็นเกาหลีค่ะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะเด็กๆก,ก็มีเวลาได้เล่นสนุกกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะถึงดารวมตัวอีกทีค่ะเบอรอยากเข้าไหม แนนนจะยืนให้ถ่ายรูปได้สักทีนะคะรวมแก๊งคุณแม่คะ่ะตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่เด็กๆจะมารวมตัวกันด้านหน้าแล้วนะคะเดีย๋ยวเราตามเด็กๆไปกันเลยดีกว่าค,ะาค่ะ What day i s today? <Bye. S 1> <One> <laughs> ี The parade? Yeah. Again? Are you guys ready for the parade? Yeah! We're gonna, line up. We're gonna line up, okay? okay let's Do go. it. that way. There is just one moon and one golden sun, and a smile of friendship to everyone. though the mountains. Shalom Hello to all the children of the world We live in different places from all around the world We speak in many different ways Though some things might be different We're children just the same And we all like to sing and play Hello Bonjour จบแล้วคะ่ะเป็นยังไงบ้างคะเฟิร์สร้อนไหนน้ำปั่นครับ 奶茶，奶茶，可可尼，可 <laughs> <laughs>